สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MOSHUB Channel ครับ และรอบนี้ผมมาเล่าอีกหนึ่งวิธีการพูดให้ฟังครับ รอบที่แล้วเนี่ยผมมาพูดในเรื่องของ F R O L L อ่าเป็น flow เป็นหลักการพูดที่มีใครที่สามารถที่เรียบเรียงเนื้อหาคอนเทนต์ได้ดีเนี่ยเอามาใช้งานได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอาจจะพูดเรื่องของเนื้อหาเรียบเรียงไม่ค่อยดี เราลองมาใช้กฎนี้ครับในการพูดเช่นกันนะครับ เราเรียกว่ากฎเมราเบียนครับเมราเบียนคือกฎที่ว่าแบ่งกรอบในการ ทำลักษณะการวางตัวออกเป็น สาม ส่วนด้วยกันครับ โดยแบ่งเปอร์เซ็นต์ดังนี้ครับ กรอบแรกครับ กรอบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หมายถึงการตระเตรียมเนื้อหาที่เราจะนำมาพูดนะครับ คือเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เยอะมากใช่ไหมครับ จากร้อยแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอง แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยก็ต้องประมาณนึงนะครับ เตรียมมาเยอะเหมือนกัน กรอบเนี้ยจริงๆแล้วกฎเมราเบียนเนี่ย คนที่พูดอาจจะไม่ค่อยเรียบเรียงเนื้อหาไม่ค่อยดี แต่ว่าต้องการความน่าเชื่อถือเนี่ย ผมแนะนำให้ใช้กฎนี้นะ เอาไปใช้ได้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วใช่ไหมครับ บล็อกแรกกรอบแรกเนาะ กรอบที่สองครับ บล็อกนี้จะอยู่ที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เรื่องของอะไร เรื่องของน้ำเสียง น้ำเสียงที่เราพูดออกไปครับ แบ่งไฟล์ช่องคำให้ดี ทิ้งน้ำหนักให้ดี เรื่องของเสียงสูง เสียงต่ำ เอาให้ดี เอาให้ชัด มีลักษณะของการพูดแบบเรียบเรียง คือลักษณะของการพูดเนี่ย น้ำเสียงแบบให้แบบ smooth ให้น่าฟัง ไม่ให้เป็นพิษต่อผู้ฟัง อันเนี้ยกฎเมราเบียนบอกว่าแบ่งไว้ถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เห็นไหมครับ เยอะมากเลยเนาะ แต่ถ้าอยากได้ให้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำไงครับ สุดท้ายครับ กรอบบล็อกสุดท้าย บล็อกที่สาม พูดในเรื่องของลักษณะบุคลิกภาพ อย่างเงี้ยครับ สมมุติว่าผมเนี่ย อ่ะ จะไปพูดที่มันเป็นทางการใช่ไหมครับ สถานที่ที่เป็นทางการระโหฐานหน่อย ดูดีหน่อย ก็แน่นอนแหละ อาจจะต้องใส่สูทผูกไทเนคไทเสื้อเชิ้ตโอ้จัดเต็มเลยนะครับ ชุดใหญ่ไฟกระพริบมาเลย นี่ก็จะเพิ่มให้เราเนี่ยน่าเชื่อถือน่าฟังมากขึ้น ใช่ไหมครับ อย่างที่ผมกำลังใส่เนี่ยสูทเชิ้ตอันเนี้ยทำให้ผมดูน่าฟังมากขึ้น คือบางครั้งเนี่ยอาจจะพูดไม่รู้เรื่องหรอก แต่มองไปแล้วเนี่ยน่าเชื่อถือ น่าเชื่อมั่น อันเนี้ยบล็อกเนี้ยเมราเบียนกฎเมราเบียนบอกว่าอะไรครับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติผมถอดอย่างนี้ เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ ผมแปลงกายก่อน อ่ะนี่ครับ เห็นไหมฮะ ถ้าเกิดว่าผมเนี่ย ใส่แค่เชิ้ตอย่างเดียว ความเป็นทางการจะดูน้อยลงครับ แต่ก็ยังดูเรียบร้อยอยู่ แต่ก็น่าเชื่อถือในระดับหนึ่งนะครับ แต่ถ้าอยากให้มีมากกว่านี้ก็แต่งตัวให้ดีขึ้น ถ้าน้อยกว่านี้ก็อาจจะเป็นโปโล เสื้อยืดอะไรเงี้ยครับ ก็น้อยลงไปอีก เห็นไหมครับ อันเนี้ยแค่ความรู้สึกที่เห็นเนี่ย ก็แทบจะบอกได้แล้วว่ามีความแตกต่าง ผมใส่ชุดกลับแป๊บนึงครับ อ่ะ กลับมาแล้วครับ เนี่ยฮะ เรื่องของการแต่งกายบุคลิกนอกเหนือจากการแต่งกายแล้ว ไม่ว่าจะเป็นหน้าทรงผม อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับบุคลิกภาพนะครับ พวกนี้เกี่ยวข้องกับบล็อกสุดท้ายเลย ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย และมากไปกว่านั้นครับ ถ้าเกิดเรานำเรื่องของวัจนภาษาคำพูดที่พูดเสียงออกไป หรืออวัจนภาษาลักษณะทางกาย เอาให้ชัด เอาให้เคลียร์ เช่นผม ใช่ไหมครับ หนึ่งคน สองคน สามคน บล็อกแรก บล็อกกลาง บล็อกขวา เสียงต่ำ เสียงสูง เอาให้ชัด เห็นไหมฮะ เล็กๆ ใหญ่ๆ อย่างเงี้ยฮะ อันนี้คือบุคลิกภาพเบื้องต้นที่เราเนี่ยสามารถแสดงออกไปได้ โอเคไหมครับ นี่ครับกฎเมราเบียน ใครที่อาจจะเนื้อหาคอนเทนต์ไม่ได้แน่น จำไม่ค่อยได้ นี่ครับเราไปสร้างความน่าเชื่อถือน่าเชื่อมั่นจากบุคลิกภาพได้ เขาบอก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย และย้อนกลับไปเมื่อกี้ครับ น้ำเสียง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ พูดให้น่าฟังเข้าไว้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่คือคอนเทนต์ เพราะฉะนั้นลองไปดูครับ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ อาร์ โอ ดับเบิล แอล หรือจะเป็นเรื่องของกฎเมราเบียน ลองไปดึงไปใช้ไปปรับเลือกอันไหนไปใช้ หรือจะไปใช้ทั้งคู่ก็ได้ อย่าลืมไปปรับใช้กันนะครับ ผมฝากไว้เท่านี้ครับ อนาคตในภายภาคหน้าเรามาคุยมาพูดกันอีก แล้วก็ถ้ามีอะไรดีผมจะไม่แนะนำเพิ่มเติม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ MOSHUB Channel M O S H U B พิมพ์ใน YouTube ได้นะครับ สำหรับวันนี้ต้องไปแล้วครับ ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ